สวัสดีครับนะครับ สวัสดี เอฟ ซี พี่น้องนะครับ ช่องไอ้หนุ่มนอนนานะครับ ก็ วันนี้ก็ มาหาอินทรีย์วัตถุนะครับ คือเนื่องจากนะครับว่า ผมมีความคิดนะครับ ตอนนี้นะครับ คือว่าจะปลูก พวก ต้นไม้ยืนต้นนะครับ แล้วก็ เป็นต้นไม้ซึ่งให้ ผลนะครับ เป็นผลไม้ ให้เฮารับประทานได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก ฝรั่ง ละมุด นะครับ แล้วก็ ชมพู่นะครับ หลายๆอย่างพี่น้อง บักฟองบักไฟก็ว่ากันไปนะครับ ว่าจะปลูกนะครับ เป็น สวนผลไม้ข้างๆบ้าน นะครับ คือการปลูกต้นไม้นะครับ ก่อนที่เราจะปลูก ธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะ บ้านเฮาเนี่ยสิปลูกอิหยังก็สิขุดหลุมนะครับ แล้วก็ ฝังเลยนะครับ แต่วันนี้นะครับ ผม คิดใหม่นะครับ ผมคิดว่านะครับ ต้นไม้นะครับ มันเป็นสิ่งที่มีชีวิต นะ เราจะปลูกนะครับ เราจะเอามาดูแลนะครับ เราต้องหาแหล่งอาหารนะครับ แหล่งอาหารของต้นไม้ที่ที่สุดก็คือพวก อินทรีย์วัตถุนะครับ อินทรีย์วัตถุก็ได้แก่นะครับ พวกใบไม้ต่างๆนะครับ หรือว่านะครับ กิ่งไม้นะครับ จอกแหนนะครับ ได้หมดนะครับ พี่น้องเศษผัก เศษผักบุ้งเศษหยังก็แล้วแต่นะครับ ซึ่งมาจากพืชนะครับ จากสัตว์นะครับ สามารถทำได้หมดนะครับ วันนี้นะครับผมก็เลย มาเอาพวกอินทรีย์นี่แหละครับ พี่น้องเตรียมแหล่งอาหารไว้ให้กับต้นไม้ที่ผมจะปลูกนะครับ บ้านเรานะครับ ก็ชอบคิดกันว่านะครับ ปลูกต้นไม้นี่นะครับ ปลูกอะไรก็ช่างมันไม่ขึ้น ดินมันบ่ขึ้น ปลูกต้นไม้บ่ขึ้น ดินบ้านเฮามันดินบ่ดี ใช่ครับก็เนื่องจากว่าดินบ้านเฮาบ่ดีนะครับ และจะทำยังไงให้ดินบ้านเรามันดีนะครับ บอกตรงๆพี่น้องว่าดินทรายนะครับ มันเป็นดินที่ค่อนข้างขาดสารอาหารนะครับ ปลูกหยังกับต้นไม้ก็ขึ้นยากนะครับ น้ำซึมผ่านเร็ว ธาตุอาหารก็บ่มีนะครับ เวลาเราปลูกลงไปเนี่ยนะครับ ดินทรายนี่ แน่นนะครับ แน่นก็ดินเหนียวอีกพี่น้อง ดินเหนียวนี่นะครับถึกน้ำดินเหนียวยังอ่อนนะครับ ขยายโตได้นะครับ พืชก็อยู่ได้โดนนะครับ แต่ดินทราย เรามองดูนี่รู้สึกว่าดินทรายนี่มัน เอาเวลาบักกระจกไปขุดมันบ่เหมือนกับขุดง่าย แต่จริงๆแล้วดินทรายมันแน่นนะครับ ดินทรายมันแน่นกว่าดินเหนียวอีกนะครับ ปลูกต้นไม้ก็บ่ขึ้นพี่น้อง สังเกตเบิ่งโลดว่าเอาง่ายๆนะครับ ดินทามนี่ปลูกต้นไม้นี่งามกว่าดินทรายบ้านเฮาอีกดินทาม นะครับคือว่ามันสิแข็งก็สร้างพี่น้อง สังเกตเบิ่งโลดนะครับ นั่นแหละครับ ทีนี้ว่าจะทำให้ยังไงล่ะพี่น้อง มันก็ สิแก้ปัญหาตรงนี้ได้ ก็ต้องเพิ่มอินทรีย์วัตถุให้กับดินนะครับ ต้องอ่าเพิ่มธาตุอาหารให้กับดิน โดยหาอินทรีย์วัตถุแล้วก็พวกเศษผักเศษหยังต่างๆพี่น้องไปหมักกองไว้นะครับอันนี้ผมจะไปทำแบบขี้เกียจขี้เกียจด้วยพี่น้องเด้อนะครับไม่ได้ปั่นใส่ดินนะครับผมแค่จะเอาไปวางนะครับ บริเวณสวนที่ผมจะปลูกนะครับ ทำแบบมักง่ายไปเลยนะครับทำไมต้องทำอย่างนั้น นะครับสังเกตพี่น้องนะครับต้นไม้นะครับต้นไม้เนี่ยมันเป็นสิ่งมีชีวิตรากมันนี่พี่น้องมีธาตุอาหารอยู่รอบๆข้างมันบ่ได้นะครับรากมันนี่ สิเขาไปดูดซึมกินนะครับมัน ง่ายพี่น้องไม่ต้องมาเลี้ยงดูยากเหมือนไอ้วัวควายนะครับต้นไม้นี่ขอแค่ว่าเพิ่มธาตุอาหารให้กับดินนะครับ อ่าอินทรีย์วัตถุนี้ก็มีประโยชน์เด้อพี่น้องนะครับแก้ปัญหาดินเค็มดินเอียดก็ได้นะครับ บางคนนะพี่น้องชาวบ้านเฮาเกษตรกรนะครับ ดินบ้านเฮาเนี่ยดินทรายเนาะมันก็สิเป็นดินเอียดดินเค็มนะครับอ่าคนก็สิมาโฆษณาพี่น้องนะครับสารเคมีที่จะแก้ดินเอียดดินเค็มได้นี่ผมบอกเลยครับสิ่งที่แก้ดินเอียดดินเค็มได้ดีที่สุดก็คืออินทรีย์วัตถุเด้อพี่น้องนะครับอินทรีย์วัตถุนี่จะช่วยดินเค็มได้นะครับต้นไม้นี่จะเจริญงอกงามได้ก็เพราะนี่แหละครับอินทรีย์วัตถุนี่แหละถ้าเป็นเป็นดินเอียดเนาะนะครับเขาใส่ไปเรื่อยๆพี่น้องมันสิขายไปเองนะครับ คือวิธีวิธีแก้เนาะหลักการก็ง่ายๆพี่น้องนะครับ ก็สังเกตเบิ่งเอาเวลาเฮากินอิหยังก็สร้างพี่น้องที่มีรสชาติเค็ม รสชาติเผ็ดเวลาคันเฮาเติมน้ำเข้าไปได้หลายเป็นจั่งใดมันก็จางไปเองนี่แหละครับเหมือนกัน ถ้าเราเติมอินทรีย์วัตถุในดินนะครับ ดินที่เป็นดินเอียด มันจะหายไปเองนะครับแล้วการปลูกต้นไม้พี่น้องโอกาสรอดเนี่ยนะครับถ้าเราเพิ่มธาตุอาหารให้กับดินเนี่ยโอกาสรอดของต้นไม้นี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับบ่มีตายนะครับแต่ที่มันตายนั่นนะครับเพราะว่าดินมันแข็งแล้วก็ดินมันไม่มีธาตุอาหารให้มันกินนะครับ โดยเฉพาะดินทรายบ้านเฮานี่ปลูกหยังก็บ่ขึ้นก็ลองเบิ่งครับตามหลักการของผมนี่แหละคนทำดินปลูกขายนะครับถ้าเราขยันพี่น้องเราก็ จะสามารถลองทำลองผิดลองถูกดูได้นะครับอันไหนที่มันไม่ถูกเราก็เปลี่ยนไปนะครับเฮาก็ลองเฮ็ดเบิ่งพี่น้องเฮ็ดแบบสบายๆนะครับเอาไปบ่ต้องไปปั้นใส่ดินยากพี่น้องเอาไปกองๆ เคลียร์ไว้นะครับแล้วเราก็ปลูกแค่นั้นแหละนะครับเดี๋ยวต้นไม้มันก็จะ อยู่โดยแบบธรรมชาติของมันมันก็จะหากินแบบธรรมชาติของมันเองนะครับบ่ต้องยากนะครับอันนี้ก็ฝากไว้สำหรับคลิปนี้นะครับปลูกต้นไม้แบบนี้รอด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมครับขอบคุณครับ